สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรก็เออ
น้องครีมวันนี้ เอ่อพาน้องสาวมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ปอทมาทำอะไรครับ
อะไรนะคะ
น้องครีมพาน้องสาวน้องเค้กมาแจ้งความที่ปอทใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า
น้องเค้กโดนอะไรมาช่วยอธิบายหน่อย
โดนโกงเกี่ยวกับการซื้อขายในเกมค่ะ
เออเกมชื่อเกมอะไรอ่ะ
Free Fire ค่ะ เกม
Free Fire เสร็จแล้วโกงยังไงวิธีการช่วยอธิบายหน่อยคุณแม่ช่วยอธิบายหน่อยก็ได้ครับคุณแม่ปู
ก็คือว่าเขา เค้กเขาไปประกาศขาย account ในในกลุ่มของผู้เล่น Free Fire นะคะ
ครับ
ทีนี้ก็มีพอประกาศไปเสร็จก็มีคนสนใจทักเข้ามา
อืม
ก็คือตกลงซื้อขายกันในราคา เจ็ดพัน บาท
อ่ะ
เจ็ดพัน บาท คนซื้ออะค่ะเขาก็มาถามทางน้องว่าอ่าต้องการกลางไหม ก็คือน้องก็บอกว่าขอกลางดัง ขอเป็นโอปออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืมฮึ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ
ครับ
แล้วก็พอทีนี้เสร็จอ่าคนที่ซื้ออะค่ะ เขาบอกว่าขอเป็นกลางรจนา
ครับ
กลางแล้วกลางการรจนา น้องเขาก็บอกว่ากลางรจนาก็ดัง เขาก็เลยตกลงซื้อขายกัน แล้วเขาก็ดึงลิงก์ ดึงลิงก์เฟซอะค่ะของรจนาค่ะ ที่เป็นคนที่เป็นคนกลางเหมือนคนที่มีเครดิต หรือว่ามีชื่อเสียงในในวงการ Free Fire นะคะเข้ามาในกลุ่มผู้ซื้อขายกันสามคน
ครับ
ก็จะมีผู้ซื้อ
อืม
มีเค้ก
ก็มาตั้งกลุ่มย่อย
ใช่มาตั้งกลุ่มย่อยกันใช่ค่ะคือ
อืมคุยกันสามคนระหว่างคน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 เอ่อคนขายคือน้องน้องน้องเค้ก
ค่ะ แล้วก็ผู้ซื้อแล้วก็คนกลาง
ผู้ซื้อแล้วก็คนกลางอ่า
ค่ะทีนี้ก็ตกลงซื้อขายกันเสร็จอะไรเงี้ยค่ะเค้กเขาก็อ่าค่ะ
ในราคาเจ็ดพันบาทอ่า
ในราคา เจ็ดพัน บาท เค้กเขาก็ให้อีเมล
อือฮึ
แล้วก็รหัสรหัสอีเมลนะคะ
ครับ
แล้วก็คือเป็นเป็น ไอ ดี ในการเข้าไปเล่นเกมอะค่ะให้กับคนกลางไปอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ไปคุยกัน พอคุยกันเสร็จอะไรเงี้ย คือทำการซื้อขายกันเสร็จก็ผ่านไปสักพักหนึ่งอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ก็น้องเขาก็เห็นว่าเงียบไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็ทักเข้าไปถามคนกลางคนกลางเขาก็อ่าคนกลางก็บอกว่าคนซื้ออะกำลังแบบเหมือนติดต่ออยู่อะไรเงี้ยค่ะ คือกำลังแบบเช็ครายละเอียดแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเมลอยู่อะไรเงี้ยในการเข้าไปเล่น
อืม ครับ
ก็เห็นนานจัด พอสักพักหนึ่งก็มีเพื่อนของน้องที่เล่นเกมเหมือนกันนะคะเขาก็ไปเห็น account ของน้องอะค่ะ ของเค้กอะประกาศขายอยู่ในกลุ่ม
ครับ อืม
ในกลุ่มผู้เล่น Free Fire ก็คือเขาเอาไปขายในกลุ่มอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือเขาเขาได้ไอดีของจากจากน้องเค้กไปแล้วเขาก็
ใช่ใช่เขาเขาได้อีเมลแล้วก็ได้รหัสไปแล้วเขาก็ไปประกาศขายในกลุ่ม
อ๋อ เอาไปประกาศขายต่อ
ค่ะ
ที่ได้ก่อน
ใช่
ที่
อ่า
ในราคาเท่าไหร่
ได้ก่อนหน้านี้ว่า
ในราคาสามพันบาท ก็มีผู้ซื้อไปในราคาสามพันบาท
อ๋อ ครับ
แล้วก็แล้วพอทีนี้เสร็จ
เราก็ติดต่อ อืม
เพื่อนก็มาถามเค้กเค้กก็บอกว่าเค้กยังไม่ได้เงินเลยเค้กก็เลยติดต่อคนกลางกับคนซื้ออะค่ะ
อืม อืม
ที่อยู่ในกลุ่มทั้งสามคนสอบถามเข้าไป
สอบถามอืม
อ่าคนกลางก็เงียบไม่ตอบแล้วก็พอติดต่อกับผู้ซื้อผู้ซื้อก็
อืม
บอกแล้วค่ะบอกไปเลย
อืม ผู้ที่ซื้อต่อเขาก็เขาเขาก็ส่งหลักฐานยืนยันมาว่าเขาได้ซื้อไป
ใช่ ใช่ค่ะ เคก็เลยเคก็เลยไปติดต่อกับคนที่ซื้ออะค่ะ account เนี้ยไปก็คือไปสอบถามเขาก็บอกว่าเขาซื้อ
อืม ครับ อ๋อ
account เนี้ยมาในราคาสามพันบาท เขาก็ส่งสลิปการโอนเงินเข้าบัญชีอะไรเงี้ยค่ะใน
อืม
True Wallet อะค่ะให้ให้น้องมาอะไรเงี้ยค่ะจริงๆที่อืมก็เลยประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วที่มันเกิดเหตุแบบนี้ก็เพราะว่า
ก็คือ คือน้องน้องเค้กถูกถูกเอ่อ
ถูกผู้ที่ขอเข้ามาซื้อค่ะโกง
ขโมย เออถูกขโมยไอดีไป
ขโมยขโมย
ขโมยไปแล้วก็เอาไปขายให้กับคนอื่นต่อทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็อะไรนะ
แล้ว ทราบเหตุตั้งแต่เมื่อไหร่ครับน้องทีมเอ้ยน้องเค้ก
ตอนที่เขาเอาไปโพสต์ขาย
เมื่อวาน
เมื่อเมื่อวาน
ใช่ไหม เออแล้วแล้ววันนี้เราจะมาที่บกปทเพื่อที่จะแจ้งความ
ใช่ค่ะทีมเขาแนะนำอะค่ะว่า
ทีมแนะนำบอกให้มาที่นี่
อ่ะ พูดเลยว่า
เออ
อะไรนะ
เหมือนแบบว่าไม่อยากให้
อ๋อ
เออ
อ๋อใช่ค่ะที่แนะนำมาเพราะว่าไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้นะคะมันเกิดขึ้นได้ตลอดค่ะเพราะว่า
ครับ
เขาต้องมันเป็นกฎของเกมก็คือเราต้องแลกกัน ยังไงอะมันแบบเป็นแบบ
แลกแลกเมลแลกเราต้องให้เมลให้รหัสเขาไปอะไร
ใช่ก่อน
อืม
เงี้ยค่ะก่อนที่จะมีการโอน
ที่จะแบบโอนเงินอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่จะโอนเงิน
เงินค่ะเพื่อที่
ก็เลยมันเป็นอันตราย
อ๋อ
จะไปตรวจสอบในการเข้าไปเล่น
อ๋อเป็นเป็นกฎของเขา
ใช่ค่ะอันตราย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เราวันนี้เรานำหลักฐานอะไรมาให้กับพนักงานสอบสวนบกปทบ้างเอ่ย น้องเค้กมีอะไรมา
อันนี้เป็น
รวบรวมมาเออเป็นอะไรไหน
อันนี้เป็นหลักฐาน
กลุ่มหลักฐานกลุ่มที่คุยกันสาม
อ่าฮะไหนขอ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 ที่โชว์นิดนึง อ่าฮะ ที่คุย
เป็นเป็นใช่ค่ะแล้วก็เขามีการหลอกลวงอะค่ะเอา
อ๋อที่โอน ครับ
สลิปสลิป
เอารูปคนอื่นมาด้วย
เอา เอารูปคนอื่นมาลงแล้วก็เอา
ถ่ายรูปคนอื่นอ๋อเขา
สลิปสลิป
เนี่ยค่ะ
ปลอมเขา
คนอื่น
เอาเอารูปคนอื่นแล้วก็เอาบัญชีค่ะเลขที่บัญชี
รูปคนอื่นคือคือเขาปลอมอ่ะเขาปลอมเขาปลอมโปรไฟล์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาปลอม ใช่ค่ะเขาปลอมโปรไฟล์แล้วก็เอา
อ่า
สลิปปลอม
แอบเอาอันนี้มาให้ค่ะก็คือเป็นบัญชีของของกลางจริง